สวัสดีครับผมมาทีเรียและนี่คือตะลุงติดเกาะเป็น part ที่ 8 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนิดนึงก่อนที่จะไปดูกันเนาะอยากได้แบบไหนก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะครับ ตอนนี้เรามี Terraria ซีรีส์หลักก็คือมิรีแล้วก็ซีรีส์รองเป็นตะลุงติดเกาะนะครับ พอดีว่าไปเจอ mod ที่น่าสนใจมาใน mod ใหม่นั้น มีทั้งอาวุธใหม่นะครับมีชุดเกราะใหม่มีบอสใหม่บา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 มากมายเลย ก็เลยค่อนข้างน่าได้น่าโดนนะครับกะว่าจะจัดซะหน่อย แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ก็คือเราอาจจะทำหลายซีรีส์เกินไปหรือเปล่า ถ้าเราจะทำ3ซีรีส์เราอาจจะต้องอัดคลิปรัวขึ้นเพื่อให้มันไม่หนืดเกินไปนะครับ และหรือไม่งั้นก็มีทางเลือกอีก2ทางก็คือ เราอาจจะอัดซีรีส์ตาลุงติดเกาะรัวๆเลยติดกันสัก 4-5 วันอะไรประมาณนั้น พยายามเปิดแบบให้หมดจัดการมูหลอดแล้วจะได้จบซีรีส์ไปนะครับ หรือทางเลือกสุดท้ายก็คือ เราอาจจะตัดจบแบบมึนๆไปเลย แล้วก็ไปเปิดซีรีส์ใหม่เป็น mod นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไง อยากให้ทำแบบไหน รบกวนนิดหนึ่งนะครับ รบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วยกัน จะได้รู้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ หรืออยากให้ทำ3ซีรีส์พร้อมกันก็ได้นะ ถ้าเป็นแบบนั้นเดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปให้มันถี่ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องทิ้งซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งไปเนาะ โอเคมาเรามาลุยกันเลยดีกว่า ขอเวลาสัก 2-3 วันเดี๋ยวจะมานั่งนับนะครับว่าอะไรเยอะกว่ากันเนาะ ตอนนี้เปลี่ยนชุดเป็นสาย ยิงไกลแล้ว เนื่องจากเบื่อสายเวทนะครับ เราเล่นสายเวทมาหลาย part แล้วเนาะ แล้วก็ของดีๆตอนนี้ก็มีเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นธนูเอาจะว่าไปนั่นไงลืม off นี้ด้วย แล้วก็มีปืนของ golem นะครับ แล้วก็มี Tactical Shotgun เดี๋ยวเรามา off นิดหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ขอ Unreal จะดีมากเลยนะ Unreal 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 โอ้ Unreal Demonic ก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวกดเล่นสักนิดนึงถ้ามันไม่มาจะเอา Demonic นะครับ ค่า off มันไม่แพงเท่าไหร่ เงินเราก็มีเยอะ มากมาย Godly เหรอ Godly เหรอ มันก็พอได้นะ แต่มันไม่มี speed มันต้องแบบนี้ มันต้องจังซี มันถึงจะโหด โอเค เรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้มีกระสุนจำกัดนะครับ กระสุนสีเขียว มีแค่2 stack เนาะ แล้วก็ กระสุนปืนของ golem มีแค่ 500 นะครับ NPC จะไม่ขายให้เราเนื่องจากเรายังไม่ได้จัดการบอส golem เนาะ อันนี้เปิดได้จากกล่องนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่า เอาเป็นจะเรียกทีเดียวก็จะเรียกตัวเดียวก็กระไรอยู่ เราจะเรียกทีเดียว 3 ตัวเลยละกันนะครับ แต่ว่าจัดการมันต้องเลือก target อะเริ่มจากโอ้บอสโอ้โหตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหระเบิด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 ตัวระเบิดตัวระเบิดเรียบร้อยไหมเรียบร้อยอย่าบังอย่าบังขอแป๊บนึงอ้าว เป็นยังไงเราเป็นยังไง เรียบร้อยนะครับบังเอิญว่าบอสมันเกิดในจุดที่รวมกัน แล้วก็ปืน golem มันโจมตีเป็น AOE นะครับเป็น Area of Effect อะไรอยู่ใกล้ก็คือโดนหมด ก็เลยทำให้จบด้วยความรวดเร็วนะครับสีม่วงเทคไป1ตัว โอ้โหโคตร easy ต่อไป เราจะโฟกัสเอาเป็นบอสลูกตาก่อนละกันนะครับบอสลูกตามันมี2ร่างเนาะบอส twin เราจะเอาเป็น อันนี้แหละตัวเขียวนะครับเอาเป็นตาสีเขียวกันเลยเพื่อที่เวลามันแปลงร่างมันจะได้แปลงทีละตัวเนาะถ้ามันแปลงร่าง2ตัวพร้อมกันเราอาจจะเสียเลือดเยอะนะครับเนื่องจากเรียกหลายตัวไง เรียกหลายตัวมันจะต้อง safety first นิดหนึ่งโอ้ไม่เผาไม่ burn ไม่ burn โอ้โห no burn no burn ไม่เอาโอ้โหมา burn burn baby burn กันอย่างนี้มันไม่ถูก เอ้ยใจเย็นพวกใจเย็นพวกโอ้โหยิงยับยิงยับเลย เราไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าถ้ามันตายไป ลูกตาดวงหนึ่งมันก็ไม่ drop ของมันจะต้องตาย2ตัวนะครับโอ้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 เจ็บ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  กะว่าจะมุดเข้าไปยิงมันอัดหน้าไม่อยากจะยิงโดนตัวอื่นนะครับเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสัก3ทีน่าจะอยู่ เอ้ยโดนแล้วมั้งโดนปะโดนโดนแล้ว โดนระเบิดได้ยัง อ๋อยังอยู่ยังอยู่เรียบร้อยระเบิดไป1ตัวแล้วนะครับกลับบ้านกลับบ้านนิดนึง กลับบ้านกลับช่องนิดนึงเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ มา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 หน่อยมาหน่อยมาหน่อย บอสลูกตา โอเคบอสลูกตาใกล้ซีบองเท่งแล้วนะครับเลือดก็เหลือแค่ 5,000 โอ้มือสเกลก็ไปเกือบหมดแล้วนะ มือสเกลเหลือแค่2อันนะครับเหลือแค่2ข้างเฮ้ยตัวนี้ต้องนิดนึงมัน drop เอ้ยเก็บของแป๊บ เราจะได้ยาเป็นขวดใหญ่มานะครับแต่ไม่ใหญ่ที่สุดนะแต่ก็ยังดีขึ้นขึ้นขึ้นขอหน่อยขอหน่อย โอเคเราจะต้องเคลียร์ตัวสุดท้ายก็เป็น Skeleton Time นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า <laughs> easy นะรู้จักไหม easy โอเคยิงหน้ามันหน่อยขอรัวๆหน่อย golem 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 หรือว่าธนู ธนูมันไม่ auto นะครับมันจะต้องกด1ต่อ1เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้อยู่นะเอ้ยจังหวะนี้มาจังหวะนี้มามันต้องรัวมันต้องรัวมันต้องรัวเอ้ย 8,000 8,000 โอ้มานี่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 ทำลายมือให้หมดเลยไหม ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะครับเรายิงมือให้มันเดี้ยงไปเลยดีกว่าเดี้ยงไหมเดี้ยงไหมโอ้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 หน้ามันบังอย่าเพิ่งขอมือก่อนขอมือก่อนขอมือหน่อยขอมือหน่อยเอ้ยพิษฟังพังพังไปดิพังเรียบร้อยเหลือแต่หัวแล้วนะครับเหลือแต่หัวเรียบร้อย จัดการไป3ตัว เราก็จะมา craft pickaxe กันนะครับเพื่อที่จะ เอาไว้ขุดแร่สีเขียวเนาะ pickaxe ชุดใหม่เอาไหมไม่เอาดีกว่าเอาแค่โอ้ธนูใหม่ น่าสนนะ ไม่เอาอะเรามีแล้วนะครับเรามีของเล่นแล้วเอาเป็นที่ขุดอย่างเดียวแล้วกัน โอ้โหแล้วไม่มี orb ด้วยนะ เก็บของนิดนึงนะครับของยังไม่หมดยังไม่หมดตกมาเยอะ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเคลียร์ของสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นดีกว่าเนาะ ซีรีส์นี้เน้นเดินเล่นนะครับเพื่อที่จะหาข้อมูลว่าตรงกลางมันมีอะไรด้านขวานี่ก็ยังเดินไม่ครบเลยเนาะ ไปลุยตรงกลางกันต่อเลยดีกว่านะครับอจะว่าไปใน part ที่แล้วเราลืมซื้อ item Ice Rod จาก wizard ด้วยเนาะ มันจะเป็น item ที่ทำให้เราสามารถที่จะสร้างบล็อกกลางอากาศได้นะครับทำให้เราไปไหนมาไหนได้ง่ายขึ้นเนาะแต่จะว่าไปทาง warp ตรงไหนลืมไปแล้วงั้นเราจะไปข้างบนเรื่อยๆจนกว่าจะถึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเปิดยังเนี่ยเปิดแล้วสิอ่ะเปิดแล้วเปิดแล้วโอเคไป buff ยานิดนึงละกัน buff แต่แสงดีไหมอ่ะไหนๆจะ buff ละ buff ให้เต็มที่เลยละกันต้องประหยัดนิดนึงนะครับเพราะว่ายาเรายังมีน้อยอยู่ ตรงนี้เหรอ ยังไม่เคยมา ลอง warp ไปดูละกันว่าจะไปที่ไหนอะชวึบ โอ้ โอเคโอเค เรามาแถววิสาพอดีเลยแวะหน่อยแวะหน่อยแวะหน่อยฮัลโหลพวกฮัลโหลพวก ซื้อหน่อยซื้อหน่อยนี่เลย Ice Rod อันนี้นะครับราคา50ทองโอ้ก็แพงอยู่นะ เอาแทนได้6แล้วกัน เวลาเราบินอยู่กลางอากาศแล้วก็มันจะตกนะครับเราจะต้อง reset เนาะเราก็แค่กด นี่เลยแค่นี้อยู่เลย ขอแค่ได้เหยียบอะไรมันก็จะ reset การกระโดดแล้วนะครับก็ไปได้เรื่อยๆเนาะ เช็คก่อนโอ้อยากไปตรงนี้นิดนึงเราจะแวะไปตรงนี้แล้วก็สไลด์ไปด้านขวานะครับตรงกลางค่อยว่ากันเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นพวกอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดแรงพัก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 หน่อยพักหน่อย สบายสบายแบบนี้ เช็คเช็คเช็คมันใหญ่แค่ไหนวะโอ้เยอะเยอะเยอะ ค่อยๆเช็คไปทีละจุดละกันนะครับ ค่อนข้างเน้นสำรวจเนาะสำหรับในซีรีส์ตารุงติดเกาะ จัดงานปาร์ตี้โอ้อะไรอะ แปลกนี่แฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์นิดหนึ่งตอนนี้เรามีที่ขุด hollow แล้วนะครับเราไม่สนใจไม่จำเป็นที่จะต้องประหยัดกระสุนอีกต่อไปและเขียวสามารถขุดได้แล้วนะครับ easy easy ก็ไม่มีอะไรนะ เท่าที่ดูมีแต่กล่องตรงกลางนะครับอ่ะ warp เข้าไปเลย โอ้กุญแจม่วงอยากได้กุญแจม่วงแล้วก็หัวใจนะครับเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดไป ยาสร้างโอ้ ลูกธนูแบบโบน อ่ะใช้สักนิดหนึ่งอันนี้มีแล้วมืออันนี้เหรอเอาไว้โยนกระดูกใช่ไหมเป็นของโหมด Expert นะครับเอาไปด้วยก็ได้เอาไปด้วยก็ได้ก็ได้ มาลองธนูหน่อยไหม ธนูโบนไม่มีผลนะครับเนื่องจากเจ้าธนูที่เราใช้อยู่มันจะทำให้ลูกธนูกลายเป็นน้ำแข็งเนาะ โอเคเดี๋ยวขอดูก่อน ขึ้นอีกหน่อยดีกว่ายังไม่ลงยังไม่ลง ยังไม่ถึงเวลาพวก reset หน่อย โอเคแค่เกาะก็ถือว่า reset แล้วนะครับไปต่อไปต่อขึ้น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 อีกขึ้นอีกโอ้โอ้มันหมดแรงมันหมดแรงอ่ะพักสักนิดหนึ่ง ไปขึ้นไปขึ้นไป ได้หัวใจมา2เม็ดแฮะ ด้านบนไม่น่าจะมีอะไรนะเนี่ย ไม่มีวิแววจะมีสิ่งก่อสร้างเลยนะครับ งั้น speed ลง speed ลง ด้วยความรวดเร็ว เผื่อมันจะมีของดี เราไม่อยากจะพลาดของดี อะไรวะ ดาวเคราะห์เหรอ เฮ้ย ข้างในมีแร่ เซาะเลยนะครับ แบบนี้เซาะเลย โอ้โอ้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เซาะเลย ที่ขุดอันนี้มันไม่ค่อยจำเป็น ไอ้ที่ขุดอันนี้ไม่ค่อยจำเป็นละ เราเปลี่ยนเป็นเอาแบบไม่ anti-gravity ดีกว่านะครับ อ๋อ ฟอสซิลเหรอ เอาไปทำไมเลยเนี่ย ไม่น่าจะได้ใช้ อ่ะ ข้าม ข้าม อะไรไม่สำคัญก็ทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้งขว้างไป ไปต่อ ไปต่อ โอ้โอ้โอ้ หมดแรงเหรอ ทำไมหมดแรงไวจังพวก เพิ่งขึ้นมาจึงเดียวเองนะ โอเค สูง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  สูงอีก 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผิดอัน ผิดอัน ขึ้นอีก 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 มีสิ่งก่อสร้างที่หน้าตาดูสวยงามนะครับ โอ้ NPC ขายกระสุน เยี่ยม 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 ไปต่อ ไปต่อ อะชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว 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 มันเป็นฉากหลัง มันเป็นฉากหลังนะครับ ไม่สามารถที่จะเกาะได้ มีกับดักปะเนี่ย ทำไมดูเหมือนมันล่อจังเลย มันล่อตาล่อใจจังเนี่ย เปิด เปิด ไม่มีกับดักนะ โอ้ โอ้ เรามีกุญแจที่ได้จากเมื่อกี้นะครับ ถือว่าคอมโบกันพอดีเป๊ะ หอกเหรอ ก็พอได้นะ แต่ก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากมาย แล้วก็ จะใช้เหรอเนี่ย โยนอัดหน้ามัน เป็น เอ้ย เอ้ย กดผิด กดไปโดนอะไร โดนไอ เป็นไอเทมเวทมนต์นะครับ ก็ไม่โดนใจสักเท่าไหร่ แต่ก็ อ่ะ เอาไปด้วยก็ได้ เอาไปด้วยก็ได้ นิดนึง นิดนึง โอเค เราจะเอากล่องไปนะครับ เงินนี่แน่นอน ฟาดให้เรียบ อย่าให้เหลือ โอเค ไปกันต่อ ลกไปปะเนี่ย อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไม่หมด ยังขึ้นได้อีก ยังขึ้นได้อีก ชึบ ไม่น่าจะมีอะไรซ่อนแล้วนะ นิดนึง นิดนึง เพื่อความ make sure นะครับ ไม่มีอะไรซ่อนแล้ว โอเค เราจะไปด้านขวากันนิดหนึ่ง ก่อนที่จะลงไปล่างกันรัวๆ มีแววมีเกาะไหมเนี่ย ขอ take หน่อย take take ตัวขึ้นไปข้างบน โอ้โอ้ wyvern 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 เหรอ wyvern เหรอ โอ้โห โคตรจะนุ่มๆ โคตรจะนุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่ม หนึบหนับ โอ้โอ้ เดี๋ยว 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 ใจเย็น อยากจะลงไปแล้วนะครับ แต่ว่าอยากไปบนขวามาก อ่ะ ขอแวะซ้ายก่อนแล้วเราจะขึ้นไปบนขวาเนาะ เกาะไม่ใช่เกาะ โอ้โห ของดี มีของดี อ่ะ warp เข้าไป อ้าว ปัดโธ่ warp เลย อ๋อ jetpack เรามีแล้วนะครับ เราไม่สน รองเท้าก็มีแล้ว แต่ว่าเงินนี่มันไม่ได้นะ อ่ะชึบ คาถา warp มีแล้วนะครับ ไอเทมเหมือนฝั่งนู้นเลย ปืนมีแล้ว เอ้ย ได้กระสุนเพิ่มเฟ้ย แล้วก็ sunstone มีแล้วนะครับ อันนี้ไม่น่าจะได้ใช้อะ แต่ก็ ไม่เอาไปละกันนะครับ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ได้ใช้ละ เกะกะ เกะกะ เดี๋ยวเราเช็คดีเลยใช่ไหม ชัวร์นะ ชัวร์นะว่าหมด โอเค ไปด้านบนกันนิดนึงนะครับ ไขข้อข้องใจ นิดนึงนิดนึงไม่ได้ เอ้ย อ๋อโซปะโทนตกใจนึกว่าโซอะไรนึกว่ามีของดี กระโดดไปพอดีไหมเสียบชึบโอ้โหเกือบ เดี๋ยวความแม่นยำนี่มันอะไรกัน จุดสุดท้ายแล้วนะครับถ้าไม่มีอะไรเราก็จะลงแล้วนะ สุดไหมสุดไหม สุดละโอเค เราจะลงไป ด้านขวาแล้วก็ไล่บีบเข้าไปเรื่อยๆนะครับน่าจะ มีอะไรบางอย่างอยู่ก็เป็นได้ มีนกตัวน้อย ไม่โอ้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 รอบที่แล้วเรามาเราไม่เห็นนะเนี่ย นิดนึงนิดนึงนิดนึงโอ้มีเป็ดด้วย โอ้ ไม่มีอะไรสำคัญเลยนะเนี่ย ลงไปลงไป เช็คแสงสว่างแสงสว่าง โอ้โหลึกไปปะเนี่ยฮัลโหลลึกไปปะเนี่ยลึกไปปะเนี่ย มีอัญมณีนิดหน่อยนะครับเปิดได้อีกแล้วโอ้โหปืน แต่ว่าเรามีของดีกว่าแล้วนะครับเราไม่เอาเราไม่สน แล้วก็ติงโอ้ เอาไปด้วยนะครับเอาเบ็ดตกปลาไปด้วยเดี๋ยวจะหายใจไม่ออก รองเท้าไม่เอานะครับ นะน่าจะแค่นี้แหละอยากได้กล่องเอากล่องไปด้วยไหม เอากล่องไปนิดนึงแล้วกัน ขอกล่องหน่อย โอเคไปกันต่อด้านล่างรั่วๆมับใหญ่รอบหนึ่ง มีอะไรไหมเอ่ย ตอนนี้เราตกด้วยความรวดเร็วนะครับโอ้น่าจะมีที่ยืนแหละเพราะ monster มันเกิดได้ มีเห็นนี่ไง เอ๊ะมันคืออะไรวะ อ๋อเป็น นี่เลยเป็น extractor นะครับ แล้วก็มีซ่อนไหมไม่ซ่อน สามารถที่จะขุดของพวกนี้เพื่อที่จะเอามาสุ่มแร่ได้นะครับเอามาสุ่มของได้แต่ว่าเรายังคงไม่ต้องการ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ โอ้โหทำด้วยทองทั้งนั้นเลยมีกับดักปะเนี่ย ไม่มีนะ เป็นพวกสีซะส่วนใหญ่นะครับกระสุนคืนเกะกะไม่เอาโอ้ยเยอะแยะอันเดียวก็พอละ ยาไม่เอา หอกไม่เอาแล้วกันเนาะเปลี่ยนใจทิ้งไปอันนี้ก็ไม่เอา โอเคไปกันต่อที่เหลือไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับตรงนี้ซ่อนอะไรไปเนี่ยโอ้ไม่มี เช็คนิดนึงนิดนึงเท่าไหร่2ทองก็ได้2ทองก็เอา2ทองก็ฟาดให้เรียบ นะไปกันต่อดีกว่า เศษเล็กเศษน้อยเราไม่เอานะครับตรงกลางนี่มีกล่องปะเนี่ย ไม่มีแต่มีแร่เขียวนะครับแร่เขียวก็นิดนึงนิดนึงเผื่อไปทำกระสุนเล่นเนาะ แต่กระสุนมันใช้ค่อนข้างน้อยนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วสบายๆอยู่แล้วหาง่ายอยู่แล้ว โอเคขอเซาะแร่เขียวให้หมดเลย เอาไปทำเหรอ สมุนไพรเก็บไว้ก็ดีนะ นิดนึงนิดนึง ทิ้ง ทิ้ง โอเคไปต่อไปต่อ กอง mimic ปะเนี่ย Mimic mimic โอ้โหเนียนเลยนะอ้าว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  มันทิ้งเราเอา มันตายไปเนี่ย โอ้มันไม่ตาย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  โอเคเยี่ยม item ติงต้อง drop นะครับเราไม่สนเราไม่สน ขอเช็คหน่อย โอเคสรุปว่าทางที่เราลงมามันไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับเราจะลงไปต่อเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วรวดเร็วหลบไป อย่าเกะกะปืนเรามันดีเอาเรื่องจริงนะ โอ้ โอ้ร้อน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  เอ๊ะตรงนี้เหรอ เป็นพวกคริสตัล shard นะครับไม่อะไม่ต้องการ ไม่ต้องการ ลอยตัวแป๊บลอยตัวแป๊บเช็คก่อน เอ๊ะมันลงไม่ได้นะครับเอาตรงนี้มีทางลงมีทางลงเดี๋ยวได้ลงตรงนี้ก็ได้ เช็คหน่อยพวกเช็คหน่อยน้ำผึ้ง โอ้โหหนืดอะ มองไม่เห็นแฮะ มองไม่เห็นนะครับว่าคืออะไรเซาะได้ไหม โอ้ยเซาะได้เซาะได้โอเค เจาะทะลุไปเลยแล้วกัน มาน้ำผึ้งไหลลงมาเดี๋ยวนี้เลย ตรงนี้เหรอ พอได้พอได้ เราจะเดินไปเช็คด้านอุ๊ย โดนอะไรอะลืมดูเราจะเดินไปเช็คด้านขวาสุดนะครับมีกับดักอื้อเลยอะ ยิงทิ้งได้ไหม ยิงทิ้งยิงทิ้งไม่ได้ต้องเซาะต้องเซาะ เซาะมันออก แลนด์ไมน์ โอเคไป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  วิแววแถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ โอเค ไม่มีอะไรนะครับไม่มี งั้นเดี๋ยวเราวาร์ปกลับดีกว่าเนาะเพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ไปขวารัวๆเลยพวกโอ้โห ของเยอะมากอันนี้ ธนูเหรอไม่เอาไม่เอาไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ทิ้ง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  โอเค ไปขวาเช่นเคยนะครับรอบนี้เราจะ speed นิดนึงใช้ warp ใช้ warp ด้วยความรวดเร็ว ศูนย์ไม่ เคยมายังแถวนี้ อ่ะยังอีกนิดนึงอีกนิดนึงมันต้องไปลึกกว่านี้ลึกกว่านี้หน่อยนึง โอเค แถวนี้ ก็ยังไม่ค่อยมีสิ่งก่อสร้างนะ โอ้กองเห็ดกองเห็ดด้านบนมีที่เรียก mimic ด้วยแล้วก็มีกับดักด้วยนะครับกับดักเชื่อมไปไหนเนี่ยลองไหมยาดีกว่า ยาดีกว่าเผื่อมันโหด มียาขวดใหญ่นิดหน่อยแล้วก็ warp เรามีแล้วนะครับด้านบนไม่สนไม่สน โอเคไปกันต่อ ลงล่างลงล่าง พวกนี้นี่ไม่ใช่ปัญหา easy อยู่แล้วโอ้อยากได้เอาไปตกแต่งบ้าน นี่คือ โอ้กล่องของขวัญ เปิดได้นะครับ เปิดได้ ต้องเอากลับบ้าน นี่ต้องเอากลับบ้าน ไม่เอากลับไม่ได้ละ ขอให้หมดเลยแล้วกันนะ ขอนะ ขอนะ เฮ้ย ฟาดให้เรียบ โอเค ไปกันต่อ มีอะไรอีกไหม ไม่มีเลยแฮะ โอ้โห อย่างลึกเลยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว warp จากไหนเนี่ย เราเคยมาแล้วนะครับ ดูจาก map เคยมาแล้ว หรือเปล่า test ก่อน ชึบ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง โอเค มาตรงนี้ก็ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ลงต่อ ลงต่อ buff ยานิดนึง เพื่อแสงสว่าง เช็ค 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 เข้าไปตรวจสอบ อย่าคิดจะยิงฟรี โอ้ biome เห็ดแฮะ ไม่ค่อยนะ ห้องนิดนึงนะครับ สำรวจห้องนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวก็มาละ เดี๋ยวก็มาแล้ว มาแล้ว ชึบ ไม่มีอะไรที่เราต้องการเลย มีแค่เงินอย่างเดียวเลย แมงมุมเหรอ ไม่เอา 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 ไปไป โอ้โห jungle mini jungle นะครับ jungle เล็กนิดเดียว อย่างนี้แหละของที่เราต้องการ ดูทันสมัย กล่องไม่มีเลยเหรอ ไม่มีสักกล่องเลยอะแต่มีเงินนิดหน่อยนะครับ อะไรที่เดินผ่านไปแล้วก็ช่างมันแล้วกัน นิดหน่อยเอง ไม่ค่อยสนเท่าไหร่ นิดหนึ่ง เอ๊ะ ไม่มีกล่องเลยอะ ทองเดียวไม่เก็บละ เสียเวลา เฮ้ย ตรงนี้ลงได้ ลงได้ ลงสิ เฮ้ย โอ้โห ขนาดห้องมันเล็กไปนะครับ มันเลย warp ไม่ได้ ถ้าเราเจาะมึนๆเลยมันจะ work ไหมเนี่ย ไม่น่า work นะ เราลงไปดีกว่านะครับ โอ้โห ไกลไปไหมเนี่ยพวก โอ้โห ไกลเวอร์อะ ไกลเวอร์สุดๆ แต่ก็ยังไม่มีอะไรนะ โอเค ถามจริง โอ้โห มันไกลมาก เดี๋ยวเราจะ warp รัวๆเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เท่าที่ดูเดินผ่านมานี่ไม่เจอสักกล่องเลยนะ โอ้โห สุดๆ เยี่ยม นี่เรามาเดินเล่นฟรีเลยเนี่ย ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับ ตรงนี้มีที่เรียก mimic อันหนึ่ง เชื่อมกับฝั่งนี้เหรอ งั้นต้อง อุ้ย จะว่าไปแค่นี้เนี่ย ใช้เวลาสำรวจแค่แป๊บเดียวไม่กี่ part น่าจะหมดแล้วนะครับ น่าจะไม่เยอะอย่างที่คิด เพราะว่ามันเป็นทางตรงแบบมึนๆเนาะ ทางขาด ทางขาด อันนี้ไม่มีอะไร โอ้ meteor meteor เข้าไปเช็คนิดหนึ่ง เอ้ย สวยดี รูปอะไร รูประเบิดใช่ไหม เซาะเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เซาะหน่อย เซาะหน่อย นี่แร่อะไรวะ โอ้โห ไม่เอา ไม่มีค่าเลย ชั่วโมงนี้แรกพวกนี้ไม่ค่อยสนนะครับ ลงลาวานี่ก็ ไม่ work ไม่ work กลับดีกว่า กลับ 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 รางรถไฟอันนี้เหรอ น่าจะพาเราไปได้ไกลนะครับ ไป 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 let's go let's go มีอะไรไหมเอ่ย เข้าสู่โซนที่โอ้เจาะได้เจาะได้เจาะได้โอ้อย่าทำลาย อย่าทำลายรางนะ เจาะดีๆนะครับเดี๋ยวรางพัง โอ้ไกลไปไหมเนี่ย อ้าวตันเจ๊งกระบงมาเพื่อ ลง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 พวกนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พวกนี้ drop soul ด้วยนะครับ ฟาร์มไปค่อนข้างเยอะด้วยแหละไม่จำเป็นที่จะต้องฟาร์มอีกแล้ว น่าจะเหลือเฟือแล้วนะครับจบซีรีส์คงจะเหลือเฟือถ้าเราไม่ได้เรียก mimic มาฆ่าเล่นเนาะ เรียก mimic มาฆ่าเล่นก็ดีเหมือนกันนะ ลงไปลงไป แงะเซาะหน่อยเซาะหน่อย เซาะนิดนึง เพื่อให้เดินสะดวกนะครับจะ warp ก็ warp ไม่ได้มองไม่เห็นไง มืดมาก โอ้โห ตรงกลางนี่มัน ไม่ค่อยมีอะไรอะ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับถ้าเราลงไปด้านล่างแล้วไม่มีอะไรก็ คงจะเหลือให้สำรวจด้านบนแล้วแหละเนาะ โอเค สรุปแล้วกันนะครับสรุปว่าโซนตรงนี้มันโซนด้านล่างมันไม่มีอะไรอ่ะคงจะต้องไปสำรวจด้านบนแหละ อ่ะ งั้นก็เดินเล่นอีกนิดหนึ่งนะครับเดินเล่นอีกสัก 2-3 นาทีแล้วกันไหนๆก็มาละเอาซะหน่อยเอา warp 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 ยอมเสียเลือดเลยดีกว่าไหม เสียเลือดรัวๆเลยนะครับยังไงก็น่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วโอเคโอเคขึ้นเช็ค ตรงนี้ว่างเปล่า เฮ้ย biome Hollow Hollow ขึ้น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 ชึบ อ่ะ ไม่มีอะไรมีที่แลกสีชุดนะครับที่เหลืออันนี้น่าจะเป็นลานเอาไว้สู้บอสหรือเปล่าเนี่ย ค่อนข้างกว้างนะอ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด เอ้ย มีตัวยิงมีตัวยิง นัดเดียวก็อยู่ โอเค น่าจะแคบกว่าที่เห็นนะครับ ไม่มีอะไรอ่ะ ทุบพวกนี้ก็ทำให้เกิดแร่ใช่ไหม เอาหน่อยไหม ไม่เอาอ่ะไม่จำเป็นเลย แร่ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า เฮ้ยอะไรวะอะไรวะโอ้ เป็นอุปกรณ์ทาสีต่างๆนะครับซึ่งไม่น่าจะได้แต่งบ้านแล้วล่ะพวกเอ๋ยต้อง speed แล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้ต้อง speed แล้ว อันนี้ก็แร่เขียว นิดหน่อยได้อยู่ ค่อยมาซ้อเองดีกว่านะครับเดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะ โซนด้านบน ไม่มีกล่องซ่อนอยู่ โอเคไม่มีอะไร เฮ้ เราน่าจะไม่ไปพลาดกล่องใช่ไหมเท่าที่ดูไม่เจอกล่องเลยนะครับขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อ ยังด้านบนมันอาจจะยังมีอีก มีไหมโอ้โหเงียบสนิท เงียบสนิทแบบนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับไหนๆก็มาแล้วเอาซะหน่อยมันต้องขวาซะหน่อยปะ ชึบเอ้ยความแม่นยำยังพอเหลืออยู่บัฟยานี่ยาจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โหถ้ามีต่อ part หน้าต้องไปหายาเพิ่มแสงแล้วนะครับไม่งั้นนี่ถือทอสกันยาวๆมืดมาก มืดมากโอ้โหความแม่นยำ ความแม่นยำนี้ไม่มีเลยเอ้ยได้อยู่มีที่เกาะให้ เป็น mini jungle อีกแล้วเหรอ ชึบ โอเคไปไปขึ้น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  ครับ หมดแรง harpy พวกนี้นี่ได้เลยได้เลยจัดให้จัดของแรงให้เลย โอเคมีเกาะนะครับน่าจะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วหรือเปล่า นิดนึงนิดนึงขึ้นขึ้นขึ้นสิพวกขึ้นสิพวก เอ้ยชึบ ชึบขึ้นอีก น่าจะเป็นเกาะธรรมชาติเนาะ ไม่มีอะไร วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อ